ล่าสุดก็จะเป็นเคสของคุณแม่ไอรีนที่อยู่อเมริกาอายุ 41 ปี แท้งซ้ำหลายรอบนะ 2-3 รอบ เตรียมตัวจะทำ ICSI มีไข่อยู่แค่ฟองเดียวรังไข่เสื่อม ปรากฏพอตอนแรกเขามีไข่อยู่สักประมาณ4ใบแหละ แต่พอยากระตุ้นมันเอาขึ้นใบเดียว พอเอาขึ้นใบเดียวหมอก็เลยบอกว่าเก็บไข่มันก็ไม่คุ้มเนาะ เพราะว่าที่อเมริกาทำ ICSI ทีนึงเป็นล้านนะคะ ราคาเป็นล้านกว่านะคะ ปรากฏหมอก็เลยฉีดเชื้อให้แทน เพราะว่าผู้ชายบำรุงแล้วน้ำเชื้อเขาดี เอาปรากฏเขาติด IUI ติดอะในวัย 41อะครั้งเดียวติดด้วยนะ ปัจจุบันท้องประมาณ 5 เดือนได้แล้วท้องโยอวดภาพไปเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เลยจะบอกว่าเวลาให้ข้อมูลอะให้มันครบ เพราะถ้าครบอะครูก้อยวิเคราะห์บางทีเป็นคนละโลกเลยนะกับข้อมูลที่เราให้อะคราวนี้ตอบคำถามคุณแม่ เราจะรู้ได้อย่างไรคะครูก้อยว่ารังไข่เราเสื่อมนะคะเป็นคำถามที่ดี เราไม่สามารถรู้ได้ค่ะจากหน้าตาของเรานะคะ ว่าเรารังไข่เสื่อมหรือเปล่า หน้ายังสวย หน้ายังสาว เป็นคนออกกำลังกายดูแล้วสุขภาพดี ไปตรวจสุขภาพมาก็ไม่ได้มีผลอะไรผิดปกติ ไม่ได้หมายความว่ารังไข่ไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถดูได้จากภายนอกแล้วจะบอกว่ารังไข่เสื่อมหรือไม่ ยกเว้นคนที่เข้าวัยทองแล้ว มันจะออกมาทางหน้าตาแล้ว อันนั้นหมายความว่ามันเป็นวัยทองไปแล้ว คราวนี้อยากให้แยกออกจากคำว่ารังไข่เสื่อมกับคำว่าวัยทองให้แยกออกจากกัน รังไข่เสื่อมเนี่ยมักจะใช้คำว่ารังไข่เสื่อมก่อนวัย คือมันยังเป็นวัยที่ไม่ควรจะเสื่อมแล้วมันเสื่อมก่อน เราก็เลยเรียกว่ารังไข่เสื่อมก่อนวัย หรือมันยังไม่ใช่วัยทองอะแต่คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยทองเร็วกว่ากำหนดอะอันนั้นเราเรียกว่าภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัย แต่ถ้าวัยทองความหมายคือคุณหนีไม่ได้คำว่าวัยทองในที่นี้คือหมดฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนที่มันหล่อเลี้ยงให้เราเป็นผู้หญิงเป็นน้ำพุแห่งความหนุ่มสาวของผู้หญิงคือฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันมีแล้วมันทำให้หน้าอกเต่งตึงเอวคอสะโพกผายเสียงแหลมผมดกดำผิวพรรณเต่งตึงมีน้ำมันหน้า ถ้าในแง่ของการพร้อมในการเจริญพันธุ์ก็คือทำให้ไข่ตกทำให้ไข่สุกทำให้ฟองไข่มีการเจริญเติบโตเป็นไข่สุกพอไข่สุกไข่สุกจะไปบอกต่อมใต้สมองให้หลั่งฮอร์โมนทำให้ไข่ตกแต่ถ้าไข่ไม่สุกก็ไม่ไปบอกสมองสมองก็ไม่ปล่อยฮอร์โมนทำให้ไข่ตกนึกออกไหมคะฮอร์โมนเอสโตรเจนยังทำให้ผนังมดลูกหนาตัวหนาฟูพร้อมรับตัวอ่อนนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนทำให้เกิดมูกช่องคลอดมูกตกไข่เกิดน้ำหล่อลื่นบริเวณช่องคลอดนะคะเวลาเรามี featuring กันทำการบ้านกันนะคะก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงกว่าคนที่ไม่มีเมือกไม่มีมูกไม่มีน้ำที่ช่องคลอดเพราะว่ามูกช่องคลอดเมือกช่องคลอดเหล่านั้นนะคะจะมีลักษณะคือทำให้มีภาวะเป็นด่างคือปกติช่องคลอดของเรามันจะมีลักษณะเป็นกรดอ่อนๆนะคะแต่พอเวลาเราเขาเรียกว่าถึงจุดไคลแม็กซ์นะคะตอนที่เราทำการบ้านเนี่ยมันก็จะผลิตน้ำเมือกออกมาเป็นน้ำหล่อลื่นซึ่งน้ำหล่อลื่นนั้นจะมีฤทธิ์เป็นด่างมันมีประโยชน์อะไรคะด่างก็คือช่วยให้สเปิร์มไม่ตายแต่ถ้ากรดสเปิร์มตายเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเวลาสเปิร์มเนี่ยเข้าไปในช่องคลอดของฝ่ายหญิงตอนที่เราทำการบ้านกันเนี่ยค่ะเชื่อไหมคะว่าเกิน 50% มันตายตั้งแต่ปากช่องคลอดด้วยความเป็นกรดเป็นด่างที่ไม่ balance ของช่องคลอดผู้หญิงถ้าเรา ถึงจุดไคลแม็กซ์นะคะเราก็จะมีไอ้น้ำตัวนี้มาช่วยซึ่งน้ำตัวนี้มันจะมีฤทธิ์เป็นด่างมันก็จะทำให้สเปิร์มเนี่ยไม่ตาย 2 ก็คือมูกตกไข่เวลาเราตกไข่มันจะมีมูกตกไข่ยืดๆเหนียวๆนะคะคล้ายๆไข่ขาวเนี่ยนะคะซึ่งผู้หญิงที่จะมีมูกตกไข่คือผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสมดุลนะคะก็คือผู้หญิงที่ยังมีความสาวอยู่ผู้หญิงแก่ผู้หญิงรังไข่เสื่อมผู้หญิงอยู่ในวัยทองจะไม่มีสิ่งเหล่านี้จะช่องคลอดแห้งนะคะก็เลยจะบอกว่าอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการเจริญพันธุ์เกี่ยวข้องกับความสวยเกี่ยวข้องกับระบบภายในเกี่ยวข้องกับระบบผิวพรรณก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งผู้หญิงทุกคนจะต้องลดลงเป็นศูนย์ในวัยทองซึ่งในคนไทยเนี่ยวัยทองคือจะเข้าประมาณ 45-50 ปีแล้วคุณก็จะไม่มีเมนก็จะไม่มีฮอร์โมนก็จะไม่มีไข่ตกพอไม่มีไข่ตกก็จะไม่มีเมนก็จะกลายเป็นหญิงวัยทองหญิงวัยทองก็จะหน้าเหี่ยวหน้าเหี่ยวอารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับนะคะมีเหงื่อที่มือฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นได้ง่ายผมจากที่เคยดกดำนะคะก็เป็นผมหงอกผมแห้งนะคะช่องคลอดแห้งนะคะมีตกขาวนะคะมีบุตรยากนะคะหรือไม่มีบุตรแล้วเพราะว่าวัยทองแล้วคือไม่มีเมนไม่มีประจำเดือนอันนั้นทุกคนต้องเจอแต่เราไม่ควรเจอตอนอายุ35เราไม่ควรเจอตอนอายุ37เราไม่ควรเจอตอนอายุ39เราไม่ควรเจอตอนอายุ45ครูก้อยเชื่อว่า45ครูก้อยก็ยังไม่วัยทองคือสัก50 up เถอะแล้วก็ค่อยวัยทองอันนี้แสดงว่าเรายืดความสาวได้คราวนี้อันนี้คือวิธีการดูว่าข้างหน้าหน้าตาเรามันส่งผลถึงวัยทองอย่างไรเหมือนที่ครูก้อยบอกในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนร้อนวูบวาบนอนไม่หลับนะคะปวดหัวเป็นประจำคล้ายๆไมเกรนแต่ไม่ใช่ไมเกรนผิวพรรณเหี่ยวแห้งหน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำง่ายๆรูขุมขนกว้างนะคะไม่มีมูกตกไข่นะคะไม่มีเมือกช่องคลอดนะคะช่องคลอดแห้งตกขาวอะไรพวกนี้ค่ะมดลูกหย่อนหน้าอกหย่อนคล้อยพวกนี้แสดงให้เห็นถึงสภาวะรังไข่เสื่อมอันเนื่องมาจากก้าวเข้าสู่วัยทองที่เราสังเกตได้จากภายนอกหน้าตาแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่มาปรึกษาครูก้อยอ่ะก็คืออยู่ในวัย35 up คือเขายังไม่ได้เป็นวัยทองเพราะเขายังอยากมีบุตรแต่ว่าเขาอยู่ในภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยแล้วไม่สามารถประเมินได้จากรูปลักษณ์ภายนอกจึงต้องใช้วิธีการตรวจเนี่ยเข้าสู่การตอบคำถามรู้ได้ยังไงคะครูก้อยว่าเรารังไข่เสื่อมต้องตรวจค่ะแม่ไม่ใช่มานั่งสังเกตการอย่างเดียวไม่ได้ต้องตรวจไปตรวจยังไงคะไปตรวจช่วงที่มีเมนตั้งใจฟังช่วงที่เรามีประจำเดือนวันแรกถึงวันที่3ให้ไปพบหมอมีบุตรยากครูก้อยคือหนูยังไม่รู้ว่าหนูมีบุตรยากหรือไม่และหนูก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าหนูจะทำเด็กหลอดแก้วหรือไม่หนูควรจะไปหาหมอมีบุตรยากแล้วหรือควรการหาหมอมีบุตรยากไม่ได้หมายความว่าจะต้องจบที่การทำเด็กหลอดแก้วนะคะไปตรวจฮอร์โมนเวลาไปแล้วครูก็ให้ตรวจ6ตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องรู้แค่รังไข่เสื่อมรู้ฮอร์โมนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ไปด้วยให้ตรวจ6ตัวตัวที่1 AMH เป็นฮอร์โมนที่ประเมินไข่ตั้งต้นตัวนี้ราคาจะแพงสุดในการตรวจนะคะตรวจซะเลยตรวจจะได้รู้ไปเลยว่าตัวเองมีไข่มากหรือมีไข่น้อยได้มาตั้งรับทันได้มาตั้งรับบำรุงทันได้มาใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ตรงกับจำนวนฟองไข่ที่เหลืออยู่ AMH เนี่ยที่ดีนะคะควรจะเกิน 1.5 หมายความว่าต่อรอบที่มีการกระตุ้นไข่จะมีไข่ประมาณ15ใบต่อการกระตุ้นไข่1ครั้งวิธีการดู AMH ง่ายๆมันจะล้อกันเนี่ย 1.5 เท่ากับมีไข่ 15 ใบ วิธีการดูคร่าวๆ AMH 1 เท่ากับมีไข่ประมาณ 10 ใบ ถ้าเราไปเจอ AMH 0.1 แสดงว่าเรามีไข่ใบเดียว ตายละ อันนี้แหละ ที่มันเป็นตัวบอกว่าเรารังไข่เสื่อมแล้ว ถ้าสมมติเรายังอยู่ในวัยที่มันไม่ควรจะมีไข่ใบเดียวอะค่ะ วัยที่มันควรจะมีไข่ใบเดียว เช่นอายุ 45 อย่างเงี้ยได้ 47 อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเราอายุ37 คือมันไม่ใช่ไง 2 นะคะฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่จะต้องไปตรวจก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน ภาษาการแพทย์เขียนว่า E2 แพทย์เรียกเอสตราไดออลนะคะ แต่เราเรียกสั้นๆว่าเอสโตรเจนนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้ไม่ควรต่ำกว่า 20 แต่ค่าที่ดีก็คือประมาณ 40-50 ถ้าคนที่เอสโตรเจนตกมาต่ำกว่า 20 นั่นคือกำลังเข้าสู่ภาวะรังไข่เสื่อม เขาจะประเมินร่วมกับจำนวนฟองไข่ที่เหลือ ถ้าเอสโตรเจนก็ต่ำกว่า 20 เช่นได้ 11 จำนวนฟองไข่เหลือฟองเดียว แล้วก็ไปดูฮอร์โมนอีกตัวคือฮอร์โมนที่ 3 เราเรียกว่าฮอร์โมน FSH Follicle Stimulating Hormone ฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนกระตุ้นรังไข่ เป็นฮอร์โมนที่บอกว่ารังไข่จะเสื่อมหรือไม่ FSH ไม่ควรเกิน 10 ฮอร์โมนตัวนี้ถ้าสูงแสดงว่ารังไข่เสื่อม เพราะฉะนั้นหลายเคสฮอร์โมนตัวนี้มา 40 พอมา 40 เนี่ยครูก้อยก็จะบอกว่าอาจจะดูไข่บริจาคเอาไว้บ้างครูก้อยก็จะบอกตรงๆ เพราะฉะนั้นบางทีครูก้อยดูผลฮอร์โมนครูก้อยก็จะประเมินให้ได้คร่าวๆนะคะว่าควรจะไปในทิศทางไหน ต่อไปตัวที่ 4 ฮอร์โมน LH ตัวนี้ไม่ได้บอกรังไข่เสื่อม แต่จะบอกว่าไข่ตกปกติไหมนะคะฮอร์โมนไข่ตก ต่อไปฮอร์โมนตัวที่ 5 ก็คือฮอร์โมน TSH ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันสูงผิดปกติมันจะขัดขวางการฝังตัวของตัวอ่อน บางคนก็แท้งซ้ำบางคนฝังตัวอ่อนไม่ค่อยติด สุดท้ายไปเจอว่าไทรอยด์สูงนะคะฮอร์โมนตัวถัดไปนะคะก็คือฮอร์โมนโปรแลคติน PRL ก็คือฮอร์โมนน้ำนมฮอร์โมนตัวนี้ถ้าสูงก็จะกดวงจรการตกไข่นะคะทำให้ไข่ไม่ตกอยู่ในภาวะไข่ไม่ตก คนจะทำการกระตุ้นไข่ก็เวลาฉีดยากระตุ้นไข่ก็ไข่ไม่ค่อยขึ้น ไปซาวมามีไข่เยอะไปเช็ค AMH มามีไข่เยอะแต่ปรากฏว่ากระตุ้นไข่แล้วไข่ไม่ขึ้นนะคะ 1 ปรากฏว่าโปรแลคตินสูงอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยพวกนี้คือฮอร์โมนที่เราควรไปตรวจ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ารังไข่เสื่อมจากการตรวจฮอร์โมน 6 ตัวฮอร์โมน 3 ตัวจะบอกเราว่าเรารังไข่เสื่อมหรือไม่ 1 AMH เป็นตัวบอกจำนวนฟองไข่ ถ้าไข่น้อยแสดงว่ารังไข่เสื่อม 2 ฮอร์โมนเอสโตรเจนถ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำกว่า 20 แสดงว่าก้าวเข้าสู่ภาวะรังไข่เสื่อม 3 ฮอร์โมน FSH ฮอร์โมนที่บ่งบอกถึงสภาพของรังไข่ว่ายังทำงานดีไหมรังไข่ยัง healthy ไหมถ้าเกิน 10 แสดงว่ากำลังก้าวเข้าสู่ภาวะรังไข่เสื่อมอยากรู้ว่ารังไข่เสื่อมหรือไม่ก็ไปตรวจฮอร์โมนเหล่านี้